วันนี้วันที่ห้าตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับ PIN ดีใจสุดๆค่ะ ความสำเร็จนี้ ได้มาจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ห่วงใยกัน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ดีใจสุดๆค่ะ Lunee channel ทำสำเร็จแล้ว เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกบ้านนะคะ ก้าวไปสู่จุดหมายเดียวกัน ขอให้มีวันนี้ด้วยกันทุกคนนะคะ ความรู้สึกนี้อยากจะบอกว่าดีใจที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ค่ะ สุดๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ไปรษณีย์มาหน้าบ้าน วิ่งออกไปเลย วิ่งออกไปเลยจริงๆค่ะ ตั้งแต่รอคอย กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ ทุกคนไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ความภาคภูมิใจในจุดนี้ มันสุดๆมาก มันสุดยอดมาก เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านจริงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ สำเร็จนะคะ สู้ๆนะคะ อย่าท้อนะคะ เพื่อนๆคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ